ชียร์ซอยสนับสนุนวันนี้อาจจะเสียงแหบเสียงแห้งนะคะบ่ค่อยสำบาย
มื้อนี้เราเล่นอยู่บ้านยางคำกับพี่น้องค่ะ
ขออภัยพี่น้องมาก
มาสิพาไปเบิ่งบอสกับซ้อขึ้นเวที
จังใดก็ฝากไปลูกไปหลานพี่น้องน้ำอีกจากคนได้เด้อ
นะคะ จะขึ้นเวทีแล้วนะคะ
พี่น้องครับกับงานโชว์ครั้งยิ่งใหญ่ครับเป็นงานโชว์วัฒนธรรมนะครับกับมีเขาเรือไฟ
แล้ว ตอนนี้จะขึ้นแล้วนะคะ
นะครับมอบความสุขกับพี่น้องครับร่วมสร้างสรรค์โดยศิลปินนางเอกสาวเดินตามฝันครับน้องต่ายสุวนันท์มอบความสุขให้พี่น้องสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับน้องต่ายสุวนันท์ครับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยมหาสารคามวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เอกหมอลำพี่น้องครับ
standby แล้วนะคะ เนี่ย
น้องตายจบเอกหมอลำปริ
ไปวางเจ้าได้นอนไป
ปริญญาตรีนะครับกับการก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินนางเอกบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับในฤดูกาลปีที่เจ็ดปีที่สองของน้องต่ายสุว
เจ้านอนไป โอ้
โอ้
นันท์นะครับก้าวขึ้นมาเป็น
ย
อยากก่อน
นางเอกเดินตามฝันที่ไปได้ไกลขนาดไหน
อยาก โอ้
เอ้ย
ใจแห้งเชียร์แห้งใจจากพี่น้องขอนแก่นพี่น้องหนองยางคำเด้อนะครับหัวหน้าบอยเป็นผู้ปั้นให้พี่น้องเป็นผู้สนับสนุนมือนี้ล่ำคำพี่น้องสอดแกงน้องต่ายสุวนันท์ครับเจ้าของซิงเกิลงานเพลงบุญเดือนสามถามข้าวใจพี่น้องไปฟังใน
ย ขาหยัง โอ้ ถึงว่า สะพอจะเป็นเลี้ยงเหลียงเนาะ แต่ว่าสุดหลาเหลียง ว่าได้ว่าคนเหลียงเลยล่ะ
YouTube เด้อนะครับเอาอีหลาไปแต่งตัวงามๆมาลำสู่พี่น้องฟังในช่วงลำเดือนต่อก่อนทำนองขอนแก่น
ขอบคุณค่ะ
ฝากศิลปินลูกหลานทีมงานหมอลำใจลอยทุกชีวิตครับเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องบรรยังคำพี่น้องขอนแก่นพี่น้องหนองเรือพี่น้องหนองวงพี่น้องจากหลายๆสถานที่มื่อนี้เดินทางเป็นแห่งใจชมผลงานการแสดงลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับดึกๆมากก็จะเป็นลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นมอบความสุขให้พี่น้องสอดแก้งใส่ขอเสียงพี่น้องสิอยู่น้ำหมอลำสอดแก้งนี่
ได้ยินบ่ล่ะพี่น้องยามคืนร้องเพลงยามเว็นฆ่ากันผิดกันพะนะว้ายตายแล้วค่ะ
ขอเสียงแฟนคลับบอยศิริชัยเนี่ย พี่น้องพร้อมไปพร้อมแล้วขอเสียงดั
ใส่ชุดเหลือง กางเกงเหลืองคอยเดาถูกเลยว่า
งๆขอนำพาพี่น้องแฟนๆมาพบกับหัวหน้าผู้นำทีมงานขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินพระเอก
สอนแล้วต้องใส่กางเกงเหลืองขามา ที่คอยชื่นชอบ
ไปแล้ว
หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
เอาวันนี้จ้าซ้อ ซ้อหรือยังนี่ ซ้อยังนี่
อันนี้ก็เลี้ยงคือกันเด้อนี่ บอสขึ้นแล้วพี่น้องบอสขึ้นแล้วเลี้ยวซอนะคะ
ที่ว่าได้ใส่สุดเหลียงอันอันนั้นขึ้นไปน้ำเอาเขียวไว้เลยนะกางเกงขามาไหม
อ่า หลายแล้วก็
เรารอดูซ้อนนะคะ
เดี๋ยวดูซอ แม่บ้าน บ้านจะอยู่บ้านหยังก่อนแม่ ฮะ บ้านจะอยู่บ้านหยังก่อ
บ้านฟ้าเหลี่ยม
บ้านฟ้าเหลี่ยมมันไกลจากนี่บ่
ฮะ
มันไกลจากนี่บ่
ห่วยแต่ว่ายี่สิบกิโลยี่สิบ
แม่นบ่ ข่อยแหม่ข่อยฆ่าแตะไลสดก็คือเว้าไปพุ่นแหม่ข่อยไกลไปตกฮอดบ้านขนวนพุ่นแหม่ ขี่เข้าไปในวัดบ้านขนวนหนองเลียพุ่นแหม่เอา สามสิบโลพุ่นเนาะ ฮะ ก็ยังว่ากูกูเว้ากูเว้าเพิ่นแหมกูเว้าเพิ่นกูเพิ่นไปเลยแหมเอา เอา โอ้ย
รักเปียเด็กเออเออถือกอกซะ
ว่าแต่นั่น ว่าแต่นั่นลงมาแล้วเนาะเอ็นนี่นั่นล่ะ
ไปเบิ่งแฟนคลับแฟนเพลงพุ่นละหลายๆไปถ่ายออกไปบางอ่ะ ได้มาไล่อีกบ่มื้อนี้มื้ออื่น
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เออไปเอาไส้เอาซ้อพุ่นน่ะอีแก๊กไปแล้ว
ไปมาไป
เด้
ลงแล้วเตสิพาไปเบิ่งซอขึ้นเวทีพี่น้อง เพราะว่าหันบอสขึ้นไปแล้ว บอสขึ้นไปแล้วนะคะเหลือซอนะคะ ซอยังไม่ขึ้นนะคะ มาไป ได้แล้ว เดี๋ยวก็มาแล้ว ยี่แขก
เอาไหมเอานี่แม่เอานี่แม่หน่อย
อันนี้ชุดอะไรเนี่ย ชุดยังเนี่ย อ๋อไล่มาอื่นติอันนี้มันมันเขาไล่ยังสั่น อ๋อ อันนี้ชุดเตรียมขึ้นมืออื่นได้พี่น้องไลฟ์ไลฟ์สดพรุ่งนี้ อี พี แปดนะคะ อันนี้ไลฟ์อันนี้ชุดเตรียมไว้ทำมืออื่นไลฟ์ อี พี แปดนะคะ นะคะ มาสิภาพล่อซอบัดนี้ล่อซอขึ้นเวทีว่าหันบอสขึ้นแล้ว มาแล้วบัดนี้ เอาสิเลียนไปใส่บัดนี้ เอาเล่นไปแล้วนะคะ จะว่าข่อยงามบ่ เออ <laughs>
ภาษามียโต้งใส่สีเหลือง
สีเหลืองคือกันเลยเด้นี่
ได้บอ ไอ้บ่อยากเห็นน้ำตาแฟนอาย จบลงไหลไม้ส่งหัวใจ
อีจวง
อายจะเยียวยา แพ้เรื่องหน้าตาแต่ว่าหัวใจอายลอยได้ จะสู้เพื่อเจ้าสร้าง
ชุด
อนาค
ครับพี่น้อง
ตทดแทนรูปถ่าย
อันนี้มัน
เหลืองคือกัน
อันนี้ อันนี้มันบ่เป็นออกเรียวได้ออกโทนเขียวไพ่แหม
แม่น
อ่า เออ
ออกไปหน้าเวทีมันก็คล้ายๆกัน
มันก็เลียงเออ มันก็เลียง แต่มันจะเป็นเขียวไฟเออ
เสียงพี่น้องขอนแก่นดังๆเลย
พี่น้อง อย่าฟ้าวหลายล่ะ
ขอเสียงคนที่เป็นเศรษฐีก่อนปีใหม่เลยจ้า
ไปแล้วนะคะ
ใครปรบมือขอให้มีเงินล้านก่อนปีใหม่ทุกท่านครับ เสียงปรบมือต้อนรับแอนอรดี
ไปแล้วพี่น้องซ้อมไปแล้วนะคะสู้ๆนะคะ ไปแล้วนะคะ ตายแล้ว